ทางที่เราจะไปนะคะไปส่งขนมก็คือ โรงพยาบาลนะคะ เราก็จะไปส่งขนมโรงพยาบาลนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นถนนใหญ่นะคะ ทางไปโรงพยาบาลนะ
รถเยอะระวัง
ก็ รถเยอะนะคะ แซงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ใกล้ถึงยัง
ก็ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าขี่เข้าไปใกล้ๆทุกคนก็จะเริ่มเห็นนะคะ ตึกสีขาวๆนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวนี่ก็เจอเลยนะคะแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ ไอ้ทางโค้งนะคะ เราก็ต้องขี่ตรงไปอีกตรงไปอีกนะคะ
เห็นอะไรไหม
ให้เห็นโรงพยาบาลด้วยค่ะนี่ค่ะ เราก็จะให้เห็นโรงพยาบาลนะคะนี่ก็คือตึกสีขาวๆนี่คือโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาล อ่าก็ โรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะแล้วเราก็จะ ไปจอดรถ
ไว้นี่เลย
นะคะ
วางไว้นี่เลย
เตรียม
วางไว้นี่
เออไปเอาขนมยื่นมาให้แม่นะ
ไปส่งขนมนะคะ
เอ้ย มาฝากมาส่งขนมใช่ละคนอยู่ใส่
บ่มีคนอยู่
อืม คนไม่อยู่
บ่ยางไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็มา
ก็เรามาส่งขนมนะคะ
เออ อันนี้ฝากฝากไว้นะจ๊ะเพราะว่าไอ้ตุ๊กตาเนี่ยเราว่าให้ฝากไว้นี่ไว้สักก่อนเดี๋ยวเราลงมาเอา จ้ะ
แล้วก็ส่งนะขนมนะคะสำเร็จภารกิจสำเร็จนะคะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องฟ้าใสไทนครด้วยนะคะสวัสดีค่ะ